สำหรับคลิปนี้ก็มีผู้ถามมา บอกว่าผมนั่งแล้วพอเริ่มสงบ เพ่งไปที่กลางหน้าผากสักพักมองเห็นข้าวของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทั้งที่หลับตาอยู่คืออะไรครับพระอาจารย์ ก็ว่าผมนั่งแล้วพอเริ่มสงบก็สติสมาธิก็เริ่มอยู่ตัวแหละเริ่มสงบ แล้วเมื่อมันสงบแล้วมันก็จะละเอียดขึ้น จากหยาบไปหาละเอียด พอเรามองไปถ้ามันละเอียดพอนะถ้าละเอียดยังไม่พอเราก็ต้องทำให้มันสงบให้มันละเอียดเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งโปร่งเบา นะแล้วก็พอเราเพ่งไปที่กลางหน้าผากเนี่ยนะบางทีเราก็เห็นจุดสว่างเห็นดวงสว่าง อย่างนั้น แล้วก็นี้ไอ้ที่การที่เรามองเห็นข้าวของที่อยู่ตรงหน้าทั้งที่หลับตาอยู่เนี่ยการที่เรามองเห็นเนี่ยก็คือวิญญาณนั่นเองที่ทำหน้าที่ในการเห็นเขาเรียกว่าจักษุวิญญาณ ถ้าจักษุวิญญาณภายนอกก็คือที่อยู่ที่ดวงตาของเราซึ่งเป็นอายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจก็รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ที่มากระทบเนี่ยรูปกระทบตาเนี่ย อายตนะภายนอกภายในมากระทบกันแล้วก็ทำให้เกิดที่เรียกว่าวิญญาณ ตาออกมารับรูปวิญญาณที่ทำหน้าที่ในการเห็น ก็นี้ถ้าสติสมาธิเราละเอียดไม่พอเราสงบไม่พอเนี่ยมันก็ไม่เห็นไม่ถึงความโปร่งเบาแต่ถ้า มันละเอียดพอเนี่ยปุ๊บมันก็เหมือนจะโปร่งโล่งไปหมด ถ้ายิ่งถ้าเราเคยฝึกพวกกสิณมาเป็นพวกแสงสว่างมาเนี่ยเราก็จะสามารถที่ จะชัดเจนยิ่งขึ้นไปถ้าจิตของเราสงบมากละเอียดมากเข้าก็ยิ่งสว่างมาก ถ้าสงบน้อยละเอียดน้อยก็สว่างน้อยลงมาตามลำดับ เพราะฉะนั้นการมองเห็นเนี่ยมันเหมือนการที่เรียกว่าเรา ใช้กสิณเนี่ยฝึกจนกระทั่งตั้งรูปฌานเนี่ยฌาน 1 2 3 4แล้วเนี่ยนะถอยเข้าออกจนชำนาญ ทรงอารมณ์ได้ดีเนี่ย ก็เลยเราจะมองอะไรเนี่ยเราจะปรุงแต่งอะไรก็เลยก็มองไปในการปรุงแต่ง นะมันการมองเห็นเนี่ยมองเห็นมันก็มีทั้งของจริงและของปลอม ถ้ามองเห็นเราละเอียดสงบละเอียดแล้วก็นี่มองเห็นภาพนิมิตอยู่ข้างหน้าเนี่ยลืมตามันไม่ใช่นะก็เรียกว่าเป็นนิมิตที่เห็นจากภายในจิตของเราที่เป็นส่วนของสัญญา นะถ้าสมมุติว่าจิตของเราถ้าสติสมาธิเราละเอียดพอเนี่ยสัญญานั้นก็เป็นมีความเป็นจริง เป็นส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเป็น ถ้าจะเรียกแล้วถ้ามันละเอียดมากๆเป็นอภิญญาก็เป็นบุพเพนิวาสานุสติญาณแต่ถ้าเราดู นะแล้วก็ปรุงแต่งเรารักษาความปรุงแต่งนั้นจนทั้งสติสมาธิของเราเนี่ยละเอียดมากเนี่ย การมองด้วยก็มองไปเห็นในเหตุการณ์ข้างหน้าเนี่ย แต่พระพุทธเจ้าก็เป็นอนาคตังสยานแต่พระพุทธเจ้าเราไม่สรรเสริญสิ่งเหล่านี้ไม่เราบอกควรไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ว่าจะเป็น อตีตังสยานหรือบุพเพนิวาสานุสยานหรือก็ไม่ควรหวังสิ่งที่ไม่ถึง ก็คืออนาคตังสยาน ก็บุคคลมารู้แจ้งชัดซึ่งธรรมะที่ปรากฏขึ้นเฉพาะหน้า ไม่งอนแง่นคลอนแคลงก็คือมีสติตรงสัมปชัญญะที่ลมกระทบที่ปลายจมูกและดูใจเต้นให้ทันปัจจุบันเนี่ยแน่นเครียดโล่งเลย ถ้าเราเห็นแค่ปัจจุบันอารมณ์นั้นและละเอียดมากๆสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านั่นมันก็ตรงแม่นตรงตามความเป็นจริง แต่ถ้าสติสมาธิเราละเอียดไม่พอสมาธิไม่พอเนี่ยมันก็จะเป็นพวก กิเลสมารขันธมารเทวบุตรมารพิสังขารมารมัจจุมาร มันก็เป็นวิปัสสนูกิเลส แต่ถึงเราจะเห็นภายหน้าเห็นด้วยความด้วยอภิญญาคือว่ามีจักษุทิพย์ ด้วยอภิญญาคือความรู้ยิ่งนั่นเอง ถ้ารู้ไม่จริงนั่นก็เรียกว่าเป็นของปลอม นะเป็นวิปัสสนูกิเลสแต่รู้จริง ถึงรู้จริงมีตาทิพย์รู้จริงก็ยังเป็นวิปัสสนูกิเลสอยู่ดีมันไม่ใช่ทางพระนิพพาน นะแต่ว่าสมาธินี่ที่มันละเอียดแม่นตรงนั้นเกิดจากอำนาจของฌาน นะแล้วก็อภิญญาเขาเรียกว่าเมื่อมีปัญญาอาศัยฌานที่แม่นตรงชัดแล้วจนกระทั่งเกิดความรู้ความเห็น ตามความเป็นจริงที่รู้ชัดเจนแล้วเรียกอภิญญา พระพุทธเจ้าสอนให้ดูปัจจุบันคือสติสัมปชัญญะเนี่ยเพื่อให้ดับการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาที่ว่าเป็นอดีตหรืออนาคต ให้มาเป็นที่ปัจจุบัน ถ้าเป็นปัจจุบันเรามีแค่ตัวกายเวทนาจิตเนี่ยเป็นอารมณ์เนี่ยพอจะกระทั่งเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตนี่ยังเป็นพวก อภิญญาห้าอยู่ สิ่งที่เห็นเนี่ยเห็นจากจักษุวิญญาณที่เป็นส่วนของละเอียดแล้วก็โสตวิญญาณส่วนละเอียดฆานวิญญาณละเอียดกายวิญญาณละเอียด ตามลำดับชั้นไป งั้นเราก็ไปยึดในอัตตาก็นี้เป็นอภิญญาหกเนี่ยจะต้องรู้ชัด คือสติตรงสัมปชัญญะไม่ยึด กาย คือปล่อยวางจากกายแต่อาศัยกายเป็นที่เกาะที่พึ่งอาศัยเวทนาเป็นที่เกาะที่พึ่งอาศัยจิตอาศัยธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง นะ แต่ว่าไม่ยึด ถ้าจะไม่ยึดจะวางอารมณ์ไงก็เจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะเพื่อละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณละกายกับใจนั่นเองละกายละเวทนาละจิตละธรรม จนกระทั่งเข้าไปถึงความหลุดพ้น คือสิ่งที่แท้จริงคือปัจจุบันอารมณ์ก็เรียกว่ากับบุคคลผู้ใดรู้แจ้งชัดซึ่งธรรมะที่ปรากฏขึ้นเฉพาะหน้าไม่งอนแง่นคลอนแคลนก็เห็นความรู้สึกใจเต้นแน่นเครียดโล่งไปเรื่อยๆเห็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อม บุคคลผู้นั้นเมื่อรู้ความแล้วควรเจริญไว้เนืองๆนี่เป็นข้อ นะที่ว่าอธิบายแล้วก็แก้ไข นะการรู้การเห็นนั่นเป็นเรื่องของ ทิพจักษุ ถ้าสมาธิเราแม่นตรงสมาธิเราไม่เสื่อมคลายฌานเราไม่เสื่อม อภิญญานั่นก็เป็นของที่แม่นตรง แต่ถ้าฌานเสื่อมถ้าฌานเสื่อมแล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่หลอกลวง